การลงนามแรร์เอิร์ธระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับนายกญี่ปุ่น ครอบคลุม เรื่องการเพิ่มความร่วมมือในการรับรองการจัดหาแรร์เอิร์ธที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมของทั้งสองฝ่าย ด้วยการใช้ประโยชน์จากเครื่องมือทางนโยบายของสหรัฐ สรุปแล้วก็คือว่าทำยังไงที่ทั้งญี่ปุ่นกับสหรัฐเนี่ยจะสามารถมีแรร์เอิร์ธ ใช้ได้โดยไม่ขาดตอน แค่นี้เองนะฮะ เพราะฉะนั้น มันก็มาอยู่ที่ว่า แล้ว ทำไม ญี่ปุ่นจึงมีความสำคัญกับสหรัฐขนาดนั้น เอางี้ก่อน พี่นากลับไปก่อนว่าญี่ปุ่นเขามีบทเรียนยังไงกับการพึ่งพาแรร์เอิร์ธจากจีน ปี 2010 นะฮะ มีเรือหาปลาจีนชนกับเรือลาดตระเวนชายฝั่งญี่ปุ่น ใกล้กับหมู่เกาะเซนชากุหรือหมู่เกาะเตียวหยูซึ่งอยู่ในทะเลจีนตะวันออกที่ญี่ปุ่นแล้วก็จีนต่างอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อน ญี่ปุ่นเขาเรียกหมู่เกาะนี้ว่าเซนชากุแต่จีนเขาเรียกเตียวหยู เพราะฉะนั้น ไม่รู้ล่ะเราอยู่ตรงกลางเราก็เรียกทั้งสองชื่อ ตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเขาควบคุมตัว กัปตันเรือประมงจีนไว้ ทำให้จีน โมโหมากนะระงับการส่งออกแรเอิร์ธไปญี่ปุ่นทันทีตอบโต้ด้วยมาตรการแรงมาก ตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นพึ่งพาแรเอิร์ธจากจีนสูงมากคือ90%เนี่ยนำเข้าจากจีนพึ่งตัวเองไม่ได้ ญี่ปุ่นไม่มีแรเอิร์ธบนดินแต่เขาไปเจอในทะเลเมื่อไม่กี่ปีก่อนแล้วเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นวันที่จีนระงับการส่งแรเอิร์ธให้ญี่ปุ่นเมื่อปี 2010 เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ เส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจญี่ปุ่นกระทบหนักมาก พอเหตุการณ์คลี่คลายนะฮะ การส่งแรเอิร์ธก็กลับมาแต่ญี่ปุ่นเข็ดแล้ว ก็เลยหาทาง decoupling นะหรือว่าแยกตัวออกจากจีน เขาทำยังไง เมื่อวานตอนพี่น้ำมาเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยการทำเหมือง rare earth การทำพวกแบบ final product เนี่ยมัน polluted มากคือมันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากมีทางไหนได้บ้างที่เราจะไม่ไปเอา rare earth จากดินมาใช้อีกพี่น้ำบอกว่า recycle โทรศัพท์มือถือเนี่ย นะมี rare earth อยู่ ก็เอามาใช้ใหม่แต่ว่ามันมีน้อยมากเพราะฉะนั้นจุดคุ้มทุนมันจะอยู่ตรงไหนนะแต่ไม่รู้ล่ะญี่ปุ่นเขาทำญี่ปุ่นเขาพยายาม recycle rare earth เพราะ rare earth เนี่ยมันไม่เสื่อมสลายไง คือมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือเราไม่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย มันก็ยังอยู่ในนี้ นะคะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นใช้วิธีการ recycle rare earth แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาทำก็คือไปลงทุนทำเหมืองในออสเตรเลีย แล้วก็ส่งมาแปรรูปนะในมาเลเซียบ้างในอะไรบ้าง ออสเตรเลียก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีแหล่งแร่ rare earth เยอะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะนับตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปัจจุบัน 15 ปี ตอนนี้ญี่ปุ่นพึ่งพา rare earth จากจีนน้อยลงจาก 90 เหลือ 70% นะฮะ พี่นาพาไปดูนิดหนึ่ง ว่า ขั้นตอนการทำ rare earth มันเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้ดูว่าแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขายังต้องพึ่งพาจีนอยู่ 70% เนี่ย เขาอยากจะออกแล้วพึ่งพาตัวเองให้ได้ 100% เนี่ยเขามีทางไหนบ้างนะ ไปดูนิดหนึ่งขั้นตอนการผลิต rare earth เอา คร่าวๆจะมี 5 ขั้นตอน อันแรกก็คือ mining ทำเหมืองนะเปิดหน้าดินทำ in situ leaching ก็คือไปเอา แร่มาจากผืนดิน อันที่สองก็คือ เอาออกมาแล้วก็ต้องมาแยกนะเพราะว่ามันจะปะปนอยู่กับแร่อื่นๆ เราก็ต้องเอามาแยก อันที่สามมา ทำให้บริสุทธิ์ refine นะ ซึ่งไอ กระบวนการนี้ก็คือการสกัด rare earth ให้อยู่ในรูป ที่มันอยู่ในรูปออกไซด์เพราะว่าในช่วงของการแยกเขาจะเผามันอยู่ในรูปออกไซด์เสร็จแล้วอันเนี้ย ช่วงสกัดให้บริสุทธิ์เนี่ย ก็คือการเปลี่ยนออกไซด์ให้กลายเป็นโลหะ พอเป็นโลหะปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะไปทำต่อก็คือการทำ alloy formation หรือว่าการสร้างโลหะผสม ก็คือเอาโลหะที่ได้มาผสมกันเพื่อสร้างเป็นโลหะผสมแร่หายาก จากนั้น ก็ดูว่าจะเอาไปทำอะไร ถ้าจะไปทำแม่เหล็กถาวร ก็ต้องเปลี่ยนโลหะผสมให้เป็นส่วนประกอบต่างๆนะอันนี้คือกระบวนการตั้งแต่ไปเอามาจากดินจนถึงเอามาใช้ แล้วก็ไอ้เรื่องกระบวนการเนี่ยมันก็มีการเอามาจากดินก็มี2อันนะ เปิดหน้าดินก็คือการขุดหน้าดินออกตามมาด้วยการขุดดินเหนียวที่มี rare earth มาผสมกับน้ำสารเคมีเพื่อชะล้าง rare earth ออกมา อีกอันหนึ่งที่ทำเนี่ยก็คือ in situ leaching นะซึ่งเราเห็นทำในเหมืองที่รัฐฉานคชินที่ปล่อยของเสียลงแม่น้ำกกของเราเนี่ยอันนี้คือการเจาะท่อลงไปในเนินเขา ไปชั้นดินเหนียวที่มี rare earth อยู่แล้วก็อัดสารเคมีลงไปละลายสูบขึ้นมาในบ่อเติมสารเคมีเพื่อสกัด rare earth นะนี่คือกระบวนการที่ทำให้เกิดการปนเปื้อนสารเคมีมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสูงมาก เพราะฉะนั้น มาที่ญี่ปุ่น เท่าที่พี่นาอ่านเนี่ย บนดินญี่ปุ่นเนี่ยถามว่ามี rare earth ไม่มีแต่ว่ามันไม่ได้ concentrate หรืออยู่ในปริมาณที่มันจะทำแล้วคุ้มทุนได้แต่เขาไปเจอในใต้มหาสมุทร ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย ตอนเนี้ยณที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันร้อนมันเดือดมากเพราะอะไรเพราะว่า มหาอำนาจทุกมหาอำนาจ วิ่งไปที่นั่นนะมันจะมีโซนหนึ่งที่ชื่อ E อะไรสักอย่างเดี๋ยววันหลังเอาให้มันอยู่ไม่ไกลมากนักจากสหรัฐอเมริกาแต่เป็นทะเลหลวงนั่นเป็นทะเลเป็น high sea deep sea เนี่ยก็คือใต้ลึกมหาสมุทรเนี่ย มันมี พวกโลหะ ที่มีค่าเป็นจำนวนมากแล้วตอนนี้มีหลายประเทศที่ไปเอาไอ้พวกโลหะใน deep sea เนี่ยมาใช้แล้วคนก็กำลังกลัวว่ามันกำลังจะเกิดระบบนิเวศพังหรือเปล่าใต้ท้องทะเลซึ่งเป็นโลกที่เรารู้จักน้อยมากนะเรารู้จักอวกาศมากกว่าเรารู้จักโลกใต้ทะเลเอางี้ดีกว่าแต่อย่างนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเจอแล้วเจอในเขาเรียกเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของเขานะญี่ปุ่นไปเจอ แหล่งแร่ rare earth ใน ทะเล บริเวณเกาะมินามิโทริ ตรงนี้ห่างจากโตเกียวไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 1,900 กิโลเมตร แล้วเขาบอกที่นี่เยอะมาก คือสามารถใช้ได้เป็นแบบ century คือมันเยอะเยอะขนาดนั้นเลยนะญี่ปุ่นก็เจอแล้วก็ความท้าทายก็คือว่าจะเอาขึ้นมาใช้ได้อย่างไรแล้วผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจะมีหรือเปล่านะ การสำรวจของญี่ปุ่นคราวนั้นเนี่ยเขาไปสำรวจกินพื้นที่ประมาณ 2,500 ตารางกิโลเมตรแล้วก็ทีมนักสำรวจไปค้นแหล่งแร่นะไปเจอแหล่งแร่ในชั้นโคลนใต้ทะเล มีหมดเลย 17 ตัว rare earth สแกนเดียม อิเทรียม แลนทาเนียม ซีเรียม เพโทรโอมิเนียม นีโอดิเมียม โพรทีเมียม ซาเมเรียม ยูโพเรียม แกโลดิเนียม เทอร์เบียม ดิสโพรเซียมนี่เราได้ยินบ่อยมากนะ ดิสโพรเซียมเนี่ยก็คือตัวที่จีนไม่ส่งไปให้สหรัฐไอ้ตัวเนี้ย เอาไปทำไอ้พวกแม่เหล็กถาวรนะ เขาบอกว่าตอนนั้นญี่ปุ่นเจอเนี่ยแร่ธาตุรวมกันประมาณ16ล้านตัน ในนั้นเนี่ยมี rare earth oxide ด้วยนะ RO หมายถึงออกไซด์ของแร่หายากประมาณ 1,200,000 ตัน เขาบอกว่า ไอ้ที่เจอเนี่ย ใช้ได้อีกประมาณ780ปี นานมาก แล้วก็บางตัวเนี่ยอย่างยูโรเปียมเนี่ยใช้ได้620ปีเทอร์เบียมนี่ก็ใช้เยอะนะอีก420ปีดีพรอเซียม730ปี เขาบอกว่าถ้าเกิดญี่ปุ่นเอาตรงนี้ขึ้นมาได้นะ ความมั่นคง แบบไม่ต้องเป็นห่วง แต่ประเด็นก็คือว่า จะเอาขึ้นมาได้ยังไง ญี่ปุ่นเขาเริ่มการเขาเรียกว่าทดลองเอาขึ้นมาแล้วทีนี้ไอ้ที่คนห่วงก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะ อันนี้ก็คือประเด็นที่ทำไมทรัมป์ให้ความสนใจกับญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นไปเจอนะที่ เนี่ย เกาะมินามิโตรินะมินามิโตริ